ไคร้เอ่อตะไคร้ ข่าผิวมะกรูด
ให้มาอยู่ในสักคืนสองคืนแน่มาฝึกงาน
หอมกระเทียม กะปิเกลือ
ที่
พริกแห้ง
ที่ตำน้ำพริกกันนะ
ตำราก็มีขายเยอะแยะไป
อ้าวตำราไม่เหมือนสูตรยายนะ ยายเขาได้มาจากยายเล็กอีกต่อหนึ่ง
บอกให้มาอยู่เนี่ยสักสองคืนสองคืนวันหยุดก็
แม่มึงทำกับข้าวตั้งชอบทำกับข้าวมาตั้งเด็กสมัยสงครามจะระเบิดลงตูมตูมมากูทำกับข้าว
นี่อันนี้เป็นน้ำพริก ไอ้ที่อันนี้คือน้ำพริกให้ทำกับข้าวอะไรมั่งน้ำพริกที่สูตรแม่เนี่ย
ทำไมนะ
น้ำพริกจากสูตรตะกี้เนี่ย
อ้าว
ใช้ทำกับใช้ทำอะไรกินมั่ง
อ๋อ แกงไอ้นั่นแกงขี้เหล็กก็ได้แต่แกงขี้เหล็กต้องใส่กระชายนะ หัวกระชายนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รากมันนะหัวมันอาจจะหอม
แต่น้ำพริกที่ตำตะกี้เนี่ยใช้ผัดกับไอ้หมูถั่วยาวใช่ป่ะ
พอ ถ้าแกงขี้เหล็กก็ต้องใส่หัวกระชายโขลกลงไปแต่แกงขี้เหล็กมันต้องมีปลาย่างใส่นะ
อืม วันไหนแม่ทำบอกแล้วกันโทรมาเดี๋ยวมากิน <laughs>
ตอนนี้ไม่มีขี้เหล็กก็ฝนไม่ตกตั้งเม็ดหนึ่งไม่มี
อ๋อรอได้รอได้
ผักแพงจะตายแล้วก็ไม่สวยเนี่ยซื้อมา ต้องมาคัดแล้วคัดอีกก็กินไม่ได้